สวัสดีครับ DUM TV ครับผมวันนี้เข้ามาซิดเบ็ดหรือตกปลาครับ อยู่แม่น้ำสงครามครับผม น้ำสงครามทางฝั่งจังหวัดบึงกาฬนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นจังหวัดสกลนครนะครับนี่ครับแม่น้ำสงคราม ครับเบ็ดผมใส่ไว้นี่จะมี3ขั้นนี่ครับ เบ็ดชิงหลิวมาตกแบบขั้นไม้ไผ่ ท่านผมก็จะตกปลาแบบขั้นไม้ไผ่ครับท่านผมนะ ซิดเบ็ดแบบขั้นไม้ไผ่ นี่ของผม3ขั้นนี่ครับเรียงกันเห็นไหมครับ ผม3ขั้นเรียงกันเลย เอาขั้นเสียบไว้ในร่องหินนี่ครับผม หินก็เป็นกำแพงกันเสาะกันน้ำเสาะนะครับ ข้างเทิงก็จะเป็น หมู่บ้านคนนะครับ หินกันน้ำเสาะ ผมแอบมาเสียบได้เมื่อกี้ครับผมได้ปลากา2โตนะครับมีถุง ได้ปลากา2โต เนี่ยผมจะเป็นเงี้ยกุ้งครับมึงตัวนี้ก่อนหลอนไป ครับมึงตัวนี้นะครับอุ๊บ หลอนแล้ว ครับเนี่ยผมเป็นเงี้ยกุ้งนี่ครับนี่ กุ้งแช่ซองฟิตมาแล้วครับ จริงแข็งจังหน่อยนะ ซองฟิตมาแล้ว เบ็ดกับเบ็ด ขนาดน้อยๆครับนี่ เบ็ดสมีเหมาะพอดีครับนี่ ครับสัตว์ตกปลาเลยนี่ครับ ปื้ม มันจะเสียบในร่องหินครับ เสียบในร่องหินปึ๊บ เสียบในร่องหินครับ อยู่ครับ <laughs> ปลาใหญ่ก็ได้ครับปลาใหญ่อยู่คือกลางๆครับนี่เป็นบอนๆเลย ใส่เงี้ยกุ้งหมดครับ3คัน นะครับ ดึงแล้วครับดึงแล้วครับนี่ ดึงแล้วดึงแล้ว นี่หลอดป้อมสี ผู้ดึงแล้วครับ วัดเลยครับนี่ปึ๊บ นี่พูดปลายังปากกา พูดจะปากกาครับ ปากกา นี่ปากกาครับวันนี้อึ๊บนี่ ปากกา นี่ปากกา ครับสีถุงเขียวปากกานะครับ เดี๋ยวครับนี่ ปึ้ม นั่นแหละ ปึ้มนะครับ วางลงครับ นี่ ปื๊บ จุ่มปื๊บ นี่ เสียบร่องหินนี่ครับ ร่องใดก็ได้ ให้มันอยู่ ปั๊บ นี่ครับ วางลงนี่ปั๊บ ครับ ก็เสียบร่องหิน อยู่ครับ นี่ครับ โอเค วิวทิวทัศน์ของแม่น้ำสงครามครับนี่ สิปลาแม่น้ำสงคราม นี่อยู่นี่ อีกสองคันยังบ่กินอยู่ครับ สองคัน <coughs> นี่ โอ้ กินแล้ว กินนี่แล้วครับนี่ ตอดแล้ว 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 ดึงอีกไหม ดึงอีกหน่อย วัดเลยครับ วัดเลยครับนี่ วัด นี่ ได้อีกแล้ว ได้ปลากาอีกแล้ว <coughs> ได้ปลากาอีกแล้ว <coughs> เดี๋ยวหาหม่องวางกล้องก่อนครับ นี่ครับ ได้ปลากา นี่ ปลากาครับ ตัวหนึ่ง โอ้ ทุลักทุเลจังหน่อยนะครับ มันมีแต่หิน วางกล้องยากนะครับนี่ นี่ครับ มีแต่หิน วางกล้องยาก อยู่แล้ว ครับ ได้กุ้ง เนี่ยกุ้ง นะครับ ทุบหัว ปอกเปลือกออกครับ แล้วก็เสียบ มันอยู่ครับ เสียบได้เลยครับ เสียบมันอยู่ ได้ทุกวิธีครับ มีวิธีตายตัว ครับ หาหม่องวาง นี่เสียบให้มันอยู่ครับ ลงอยู่นะครับนี่ วิวทิวทัศน์ ถ้าผมเป็นเขาเจ้าเลี้ยงปลาในกระชังครับ ที่แม่น้ำสงคราม ตัวนี้สู้ว่าจะดึงครับเมื่อกี้ นี่ ลองวัดไปก่อน กี่ดึงแล้วนะดึงแล้วเห็นไหมครับ ดึงแล้ว ดึงอีกดู วัดเบิ้งวัดเบิ้งอึ๊บ นี่ได้ปากกาหน่อย ได้ปากกาตัวหนึ่งโอเค ไปครับไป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  ใส่เบ็ดต่อ โอ้ มีทั้งได้มีทั้งหลุด ปลาก็ได้ นี่ เสียบคนนี้ปึ๊บ ครับเสียบคนนี้เลย หุ้ยดึงแล้วดึงแล้ว เสียบแป๊บเดียวดึงเลย ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงเลยครับนี่วัดเลยปึ๊บหลุด โอ้ เสียบเลยครับนี่ เงียบ เรือก็แล่นผ่านไป มันดึงหรือเปล่านะดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วครับดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึงแล้ววัดเบิ้งครับ นี่โอ้โหได้ปลา นี่ ได้ปลาตัวนึง ไปเลยครับ กล่องวางที่นี่ละ ปลากาตัวนี้ เดี๋ยวครับ ปลากาตัวนึง โอ้ตรงนี้ดึงแล้ว ขั้นนี้ดึงแล้วขั้นนี้ดึงแล้ว นี่ดึงแล้วดึงแล้วอุ้ยดึงแห้งนี่ วัดเลยครับนี่ วัดเลย วัดเลยอุ้ยโอ้ ปลาสูตรครับเมื่อกี้นี่ ปลาสูตร ปลาสูตรขีด ปลาสูตรจุดครับเมื่อกี้ กระสูบกระสูบ โอ้ยหลุดหลุดหลุดไม่ ใส่เงี้ยไหมครับ หมาเฮานี่ มาสองสามตัว โอ้ยหมาเฮาบ่กินเลยป่าบ่กินเลย <laughs> เมื่อกี้คือกินอยู่ หมาแล่นไปแล้ว <laughs> มันคือจะดึงเมื่อกี้นี่ หมาหยุดเฮาคือจะดึงเมื่อกี้นี่ เอ้านิ่งแล้ว ครับมึงป้อมที่ดึงครับนี่ปลาดึงละดึงละ นี่มันจมป้อมนี่ครับ ถามจมป้อมมันจังวัดขึ้นเลย ไปแล้วครับไปเลย อ้าว จมป้อมแม่จมป้อมแม่วัดเลยโอ้ย เฮ้ย จมป้อมมาครับเมื่อกี้นี่ครับวัดก่อน เอาไหม อุ้ยป้อมเพื่อนนี่จมแล้วครับนี่ จมแล้วจมแล้ว ดีแล้วบ่นี่นี่ครับ จมแล้วจมแล้ววัดเลยครับมันวัดปึ๊บอุ้ยได้ครับ <laughs> เด็ดปากกา มาเลยครับนี่ เด็ดปากกาแล้ว ครับ นะครับ นะครับปากกา สุบ ใส่ถุงเรียบร้อย ครับ โอเคครับ ครับเลยครับขั้นโกงครับนี่ ป้อมจมแล้ว อู้ ปากกา ปากกา ครับ อ่ะมา บริมาณปากกา ปึ๊บ โอเคเอาละครับนี่ปลา นี่ครับปลากาซบ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวใส่เงียใส่ต่อครับอันนี้ อ่ะนะครับใส่เงียละเสียบเงียละ เอาคันมาปักลงนี่ครับนี่เดี๋ยววันนี้ลองหินตัวนี้ครับ อยู่ครับอันนี้ นี่เสียบเงียไม่ละเรียบร้อยเงียกุ้ง ทางผลกันนิ่งนิ่ง สองคันกันยังนิ่งครับทางผลนะ โอเคครับเดี๋ยวท่านนี้ ถามเบิ่งผลงานครับอันนี้ครับ ดึงอีกแล้วครับนี่โอ้โหพุ่นนะ คันสั้นเลยพุ่นนะดึงละ ดึงแห้งหนาพุ่นนะ คันสั้นเลยครับพี่มาอุ้ยดึงดึงดึงอู้นะพุ่นนะคันสั้นเลยปึ๊บปึ๊บดึงมึงอุ้ยหลุดเอ้ย เมื่อกี้คันสั้นเลยเมื่อกี้นี่ โอ้เดี๋ยวเงี้ยเสียบไหมครับ ปลาตัวนี้ครับติดแล้ว โอ้ครับปลาตัวนี้ครับมันดึงป้อมลูกครับ ดึงป้อมลูกนะ เดี๋ยวดึงละดึงละ มันขั้นเบ็ดครับโก้งขนาดนะ เบ็ดติ่งขนาดนะเห็นไหมครับเบ็ดติ่ง ปลาดึงลงแห้งขนาดนะ มาเบิ่งครับได้บ่ได้ครับ ได้ปลายังอึ๊บ ปลาหินครับติด โอ้ ติดแล้วครับ ปลาดึงลงหินครับ <laughs> ย้อน โอเคครับ ติดแล้วครับ ติดหิน ครับคันนี้เฝ้าครับ โอเคครับดึงเบ็ดขึ้นมาจากหินได้แล้วครับผม เสียบเงี้ยเข้าไปไหมละ โอ้ เมื่อกี้ปลาดึงเขาล่องหินครับดึงแห้งเติบอยู่ปลาเลย ดึงพอวัดปั๊บติดหินเลย เมื่อกี้เห็นปลาบอลเลยครับแห้งขนาด ไปเบิ้งไป <coughs> ปลายังบอนแห้ง คล้ายๆปลาอะไรสวบเงียครับตอนนี้ หมดนี้มันเป็น จะช่างยังวะ คล้ายๆรอบดักปลาเนาะ มีผักตบข้างในครับ เป็นปลาบอนข้างนอกนะครับนี่ปลาสูดปลาสูด เห็นปลาสูดครับเมื่อกี้นี่ลอยอยู่ นี่เห็นปลา ครับเมื่อกี้นี่ โอ้น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลย เมื่อกี้เห็นปลาสูบเท่านี้ครับเมื่อกี้นี่ ตัวใหญ่เติบอยู่ มันมีปลาน้อยครับ ปลาสูบมหาลัยสวบไอ้พวกปลาน้อยครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ อ่ะ ไปเบิ่งเบ็ดเฮาต่อครับวันนี้ ได้บ่น้อ หิน ครับ เจอปัญหาใหญ่แล้วครับผม เบ็ดที่มันเกาะไอ้หินเมื่อกี้นะครับผม เบ็ดง้างนะครับ <laughs> เกาะหินแล้วง้างเลยนี่ สองคันเลยครับ เบ็ดสองคันนะ ง้างหมดละ ปลาดึงเข้าใส่หิน มันวัดขึ้นปั๊บ เบ็ดง้างเลย เบ็ดง้างมันก็บ่ได้ปลาแล้วครับนี่ ปลาดึงแล้วหลุดครับนี่ ปลาดึงแล้วหลุด เทิงกล้องนี่ครับ กล้องหลักที่ใส่ถ่ายนี่ครับผม แบตหมดคือกันครับ อันนี้ใส่กล้องมือถือถ่ายครับ ตอนคลิปนี้ครับ โอเคครับผม ก็พอดีกลับครับผม <laughs> เบ็ดใส่บ่ได้แล้ว เบ็ดง้างหมดละ ปลาดึงเข้าใส่หินหมด อ่ะ มาเบิ่งครับว่านี่ปลาจักโตครับ ได้ปลาหลายบ่ ได้บ่หลายปานใดครับมื้อนี้ เพิ่งมาได้ไหมครับ เบ็ดง้างก่อน นี่ครับ ได้พวกปลากานี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปขังไว้ก่อน เก็บเล็กผสมน้อยไปครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่ มาแก้ตัวใหม่ โอเคครับผม คลิปนี้พอส่ำนี้ครับผม นี่หมายครับ จะเป็นแม่น้ำสงครามครับ แม่น้ำสงคราม ไหลทางนี้ ทางพุ้นบ่ได้เอาหินใส่ เพราะว่ามันเป็นต้นไผ่ครับ ฮากไผ่กันน้ำเซาะได้ครับผม ทางนี้เป็นบ้านคนครับ ทางนี้ เลยบ่มีกอไผ่ เลยบ่มีกอไผ่อยู่ไอ้ขอบฝั่ง เลยใส่หินมาวางไว้กันน้ำเซาะครับ นะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้พอส่ำนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับผม จาก DUM TV ครับ สวัสดีครับ